สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เราจะถ่ายรูปรวมกัน นะคะ ได้ยินเสียงไหมได้ยินเนาะ ถ่ายรูปรวมกันเพื่อ อาได้รางวัล เอฟ จี อี มาในมาตรฐานของ Ford นะ เออ เดี๋ยวเดี๋ยวย้ายแพลตฟอร์มมาทางนี้ก่อน โอเค อืม มาค่ะ อือฮึ นี่คือรางวัลนะคะ ไลฟ์สดค่ะไลฟ์สด อันนี้ ได้รับรางวัล Guest Experience นะคะ หรือ เอฟ จี อี Ford นี่คนนี้เก่งมากค่ะ คือคุณบอลนะคะ อาจารย์บอลของเราของ Ford พี พี เอส รามทากมสี่นะคะ ในการที่ทำอันดับสองใช่ไหมคะ ของประเทศ Top Performance อันดับสองของประเทศไทยนะคะ อ่าดูชมกันค่ะ ชมค่ะ Ford พี พี เอส หลักสี่หรือ Ford Auto Trade นะคะ โดยได้รับ Ford รางวัลจาก Ford Guest Experience บริษัท Ford Sales and Service ประเทศไทยจำกัดนะคะ และผ่านการตรวจประเมิน มาตรฐานแผนกบริการตามโครงการการสร้างประสบการณ์เป็นลูกค้า Ford ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ส่วนนี้เป็นของฝ่ายขายนะคะ ของฝ่ายขายเป็นเกียรติบัตร นี่เดี๋ยวเจ้านายจะถ่ายรูปรวมกันนะคะ อันนี้ได้รางวัล Top Performance ระดับสองของประเทศไทยที่โชว์รูมฟอร์ดเรานี่ นอนนิดนึงค่ะ เราคุณเป็กนิดนึงแล้วก็บรรยากาศ มาถ่ายรูปร่วมกับเจ้านาย เตรียมตัวให้พร้อมนะคะ ระหว่างรอเจ้านายฉันลืมทาลิปสติกนะคะ มันเป็นธรรมชาติมากเลย ธรรมชาติลงโทษนะคะ แต่ปังก็เขาฉากเขาฉาก เขาฉากแบบนึง ดูบรรยากาศ เข้ามาแล้วทักทายกันได้นะคะ ทักทายกันได้ ทักทายกันได้ อากาศวันนี้ไม่ร้อนมากนะคะ เมื่อวานฝนตกเกือบทุกที่เท่าที่รู้นะคะ ตกฝั่งรังสิต รามอินทรา เรื่อยไปลมพัดไปรังสิตไปแถบปทุมธานี เย็นชุ่มฉ่ำใจชอบมากเลย การที่ฝนตกทำให้ฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า เนี่ยน้อยลงด้วยแล้วก็บรรยากาศดีเนาะ เออ ใช่ เงินเตินเตินเติน สวัสดีค่ะทุกคน เรามาดูทีมงานเรา คุณเป็กมาแล้วค่ะ ถ่ายรูปถ่ายรูป แล้วเราไม่ถ่ายคนนะคะรุมถ่ายบัตรนะคะ มารุมมาตุ้มรุมถ่ายบัตร เกียรติบัตรของ
เดี๋ยวจับจับไปไม่ต้อง
ได้ค่ะ
ศูนย์บริการเดี๋ยวมีตัวแทน เรียนเนาะการ เอส เอ ซี ซี
เจ้านายเราคุณเป็กนะคะ หล่อยังไง
เดี๋ยวถ่ายกันก็ได้
ได้ค่ะ
มาคุณน้องมาวิ่งมา เอ๊ะเอ๊ะอันนี้ตากล้องให้เอสหรืออะไร
เอาเด็กๆไปไหน สวัสดีค่ะน้องเอ๋สบายดีนะคะ วันนี้ใครที่กดคอมเมนต์เข้ามาเราจะขึ้นโชว์ข้างบนด้วยไหมคะ ค่ะไม่เป็นไรค่ะ ก็ใช่ใช่เดี๋ยวพี่ถ่าย ไลฟ์สดไลฟ์สด ก็เนี่ยไลฟ์สดเนี่ยถ่ายเบื้องหลังไง ถ่ายรูปรับรางวัล
เบื้องหลัง
ใช่ค่ะ
แต่ข้างหลังนะ
แต่ก็หลังอะ ไม่ใช่
เบื้องหลัง
พี่กรณ์เชิญค่ะอันนี้ จี เอ็ม เรานะคะ อะไรสวย อันนี้กำลังจัดทรงนะคะเพื่อถ่ายรูป ย้ายสาขาอีกแล้วเหรอคะใช่ค่ะกลับมาที่เดิมค่ะบ้านเก่านะคะเก็บสี่ถาม ตอนนี้ย้ายอยู่ที่สาขารามอินทรากมสี่ที่เดิมนะคะไม่ได้ไปไหนละอยู่ที่นี่แหละเออ สวยงามค่ะ อ่า เดี๋ยวถ่ายเป็นคลิปนะคะ อ่า อุ๋มเคลี้ยงโต๊ะเอาไปตรงกัน สวยค่ะ สวย เยี่ยมค่ะ เยี่ยม
ได้เลยครับ
สวยค่ะ เยี่ยมค่ะ สวย
ทำอะไรอ่ะ เสร็จแล้ว
ได้ไหม
<laughs> ไม่นับค่ะ มโนกันเอง
ได้ไหมครับ
ถ่ายรูปเนี่ยเดี๋ยวเก็บได้
ได้ไหมคะนั่นนะ นะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ สุดยอด รางวัล Top Performance อันดับสองของประเทศไทยนะคะ
แอดดูนิดนึงไม่จบ
ไม่ถ่ายถ่าย
อันนี้อะไรนะวะ
เดี๋ยวถ่ายได้เจ้านายก็ บอลแล้วก็ทีมถ่ายแยกถ่ายแยก
เลยถ่ายเลยเพราะเดี๋ยว ไปเยอะสอง ถ่ายแยก อ่า
สวยค่ะ สวย หล่อค่ะ หล่อ โอ้หล่อแข่งกันเลยนะคะ
สวยมากเลยครับ
ไหนพี่บอลน่ะ
สวยจริงพี่บอลเลย พูดอย่างนู้นพูดกัน ผู้ฝ่ายขายไม่เป็นไร
อ่า ศูนย์บริการ
ได้ได้
อืม
เจ้าใหม่เราก็เปล่า
ใช่
พี่บอลถ่ายไปได้แบบ
โอ้โห สีตัดกันเลยค่ะ
สีแบบ
ขอไปค่ะ
นึกว่าโอป้า
ไลฟ์สด
ไลฟ์สดค่ะ ไลฟ์สดอยู่ค่ะ โอเค